วันนี้ก็กับตู้เย็นตัวนี้นะครับ การก็คือลูกค้าบอกไม่เย็นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของ Sharp นะครับ รุ่น SJ-CP190E นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมมาทำการเสียบปลั๊กดูก่อนครับ เสียบเข้าไปเลย เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าตัวไฟจ่ายเข้าหรือเปล่านะครับ ไฟติดแสดงว่าไฟเข้านะครับ เปิดดูข้างบนครับ พัดลมทำงานหรือเปล่า พัดลมทำงานนะครับ จะได้ยินเสียงวู้วู้ออกมา แปลว่าโอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่คอมเพรสเซอร์ครับ เอาหลังมือแตะดูนะครับ ถ้ามันสั่นๆก็คือมันทำงานนะครับ ตัวนี้ยังไม่ทำนะครับ ช่วงรอเราก็ดูจุดที่ต้องสงสัยนะครับ ว่ามีการรั่วซึมของน้ำยาหรือเปล่านะครับ มีคราบน้ำมันหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทำการถอดตัวฝาตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็เช็คตัวกระแสไฟนะครับว่าไฟมันมาจ่ายตรงคอมหรือยังนะครับ ถ้าไฟจ่ายตรงนี้แล้วคอมไม่ทำอาจจะได้ยินเสียงสังเกตไหมครับ เมื่อกี้จะได้ยินเสียงแต๊กลักษณะเหมือน overload ตัดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาถอดเช็คตัวชุดนี้กันก่อนเลยครับ ว่ามีไฟมาจ่ายหรือยังนะครับ overload ตัดเพราะว่าคอมมีปัญหาหรือว่าชุดตัว overload รีเลย์เองนะครับ จะสังเกตนะครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยครับ ทุกครั้งที่จะทำการซ่อมนะครับ ก่อนอื่นต้องถอดปลั๊กให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ผมก็ทำการถอดตัวฝาครอบหัวลักคอมออกแล้วนะครับ จะเห็น overload ตัวหนึ่งแล้วก็รีเลย์ตัวหนึ่งนะครับ ก็ถอดออกเลยครับ ค่อยถอดนะครับ ใช้ไขควงแบนก็ค่อยแงะออกแล้วตัวรีเลย์แล้วก็เอา overload ออกครับ สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเจ้าสองตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นนะผมจะมาลองเช็คไฟดูก่อนครับว่าไฟมาจ่ายที่สองตัวนี้หรือยังนะครับ เมื่อเตรียมเครื่องมือพร้อมแล้วนะครับ ก็ทำการเสียบปลั๊กครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นคอม 220 ถึง 240 โวลต์ กระแสสลับนะครับ AC นะครับ 50 เฮิรตซ์ 1 เฟสนะครับ ก็ถ้าคอมมันทำงานถ้า control มันทำงานปกติ มันก็จะจ่ายไฟมาตรงนี้นะครับ 2 เส้นนี้ 220 โวลต์นะครับ เดี๋ยวเรามาลองวัดกันเลยครับว่าไฟมันจ่ายมาหรือยังนะครับ กระแสสลับนะครับ จิ้มขั้วไหนก็ได้นะครับ แต่อย่าให้ชนกันนะครับ อาจจะทำให้ช็อตได้ ไฟจ่ายมาแล้วนะครับ 225 โวลต์ แต่เมื่อกี้ที่เราเช็คกันเบื้องต้นคอมไม่ทำงานนะครับ แสดงว่าไฟจ่ายแล้ว แต่อะไรจะเสียจะเป็นชุด 2 ตัวนี้เสียหรือคอมเสีย เดี๋ยวมาดูกันต่อครับ ผมก็ทำการวัดนะครับ โอเวอร์โหลดก็ใช้งานได้นะครับ แล้วก็ตัวรีเลย์นะครับ รีเลย์ก็ใช้งานได้นะครับ แล้วก็ผมลองทำการเปลี่ยนตัวใหม่ใส่เข้าไปแล้วนะครับ ก็ไม่สามารถสตาร์ทคอมได้ครับ ก็คือตัวนี้เรียบร้อยครับ ตัวคอมเสียไปแล้วครับ เดี๋ยวมาทำการเสนอราคาเปลี่ยนคอมลูกค้าต่อไปครับ เป็นแนวทางการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับสำหรับตู้เย็นคอมไม่ทำงานนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับช่างมือใหม่ แล้วก็คนที่เรียนรู้กำลังเรียนรู้ในเรื่องของการซ่อมตู้แช่ตู้เย็นนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ วันนี้ขอบคุณครับ